เราเอาไข่ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะต้มสามฟองนะครับ สวัสดีครับ ผมนักแสวงหาครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการต้มไข่นะครับ ต้มไข่ใส่ ถุงพลาสติกใบนี้นะครับ เดี๋ยวต้มไข่นี่นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะก่อไฟก่อนนะครับ เดี๋ยว เราเอาไข่ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะต้มสามฟองนะครับ ลมมันพัดนะครับเราเอาดินมาบังลมไว้นะครับ เราก็รอให้น้ำเดือดเลย นี่ น้ำอาจจะเยอะไปสักหน่อยนะครับ ป้องกันนะครับ ไม่ให้เราไม่ให้ไฟมัน เลยขึ้นมาเดี๋ยวถุงพลาสติกมันจะรั่วนะครับ สุมไฟให้แรงเข้านะครับ พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวนะครับ ให้พี่น้องเรานอนหลับสบายนะครับ ไม่เกี่ยวมั้ง ผมก็จะลำบากในการไปอีกนะครับ สวัสดีครับ พอดีคลิปนี้มัน ถุงมันไหม้ก่อนนะครับไฟมันแรงลมมันพัดไปพัดมานะครับ ผมไม่ได้ขุดหลุมด้วยนะครับผมไม่ได้ขุดหลุมก็เลย ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่น้ำนี่ร้อนนะ นะน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวติดตามใหม่คลิปหน้าครับใกล้จะสุกแล้วนะครับน้ำนี่ร้อนแล้วครับ แต่ว่าถุงมันรั่วนะครับ เปลวไฟมันสูงเกินไปนะครับถุงมันรั่วนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ